โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ อะไรวะ เดี๋ยวนะ วันนี้ก็ มาอยู่ใน ไม่ใช่ในเกมดิ มาอยู่ อะไรอ่ะ TrueMoney นะครับ นี่ TrueMoney Wallet แจกอั่งเปานะครับ ซึ่งผมมีสิทธิ์อยู่กี่ครั้ง 5 ครั้งใช่ไหม ผมจะลองสุ่มดูเนาะ อยากได้ 888แล้วมันกดปุ่มไหนหมุนวะเนี่ย อ๋อ ขอเถอะ นะ อย่าสูญเลย โอ้ ตาย อ้าว ทำไมผมหาปุ่มหมุนไม่เจอวะเนี่ย คือของผมมันกดปุ่มหมุนไม่ได้อะ มันต้องกดปุ่มไหนเนี่ย มันบั๊กหรืออะไร 8 บาทครับ ไม่ดีเลย อยากได้ 800เฮ้ย ขอ3อันได้ไหม กดต่อครับ ปุ่มไหนเนี่ย หาหมุนไม่เจอ อ้าว สวยแล้ว หาปุ่มหมุนไม่เจอครับ ปุ่มหมุน กดมั่วๆ อ้าว ได้แล้ว ได้อะไรอ่ะ ขอ 888 8 บาทก็ยังดีอย่า 2 บาท มา จัดมาให้พ่อหน่อยลูก ครั้งสุดท้ายแล้ว 888 เร็วๆ มา 88 บาทก็ได้ ไม่ดีเลย รับซองอั่งเปาเพิ่มมันกดตรงไหนวะเนี่ย จังหวะนี้ผมกดมั่วแล้วครับ <laughs> นี่เหรอวิธีเพิ่ม อ๋อ วิธีชวนเพื่อน โหลดและสมัครแอป ให้เพื่อนโอนเงินให้คุณเป็นการส่งซองอั่งเปา เพื่อนไม่เคยโอนให้ใครเลย 1 คนต่อ 1 ครั้ง อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เองก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ได้เงินเท่าไหร่อ่ะ 23 บาทครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย